เหรียญที่ป้านารับซื้อนะคะ ช่องทางการติดต่อป้านาก็จะให้ที่อยู่ใต้ใต้คลิป ส่วนมากเลยไม่ให้ที่อยู่ค่ะช่องทางการติดต่อใต้คลิปนะคะ แต่ถ้า ใน inbox ป้านาไม่ได้ไม่ได้ไป อ่านนะคะในข้อความป้านาจะให้ลิงก์บ้านเขียวช่องทางการติดต่อเพื่อเราโทรคุยกันได้เนาะ ค่ะมาเริ่มต้นเหรียญที่รับซื้อนะคะในรายการและราคาป้านาจะบอกชัดเจนที่สุดเลยนะคะอันไหนรับอันไหนไม่รับจะบอกแล้วก็ถ้าอย่างส่งมาหรือว่ามาขายอะถ้าปนมาป้านาก็จะแยกให้ว่าอันไหนแพงไหนถูกนะคะป้านาจะไม่มั่วจะไม่รับแบบ ไม่ไม่เหมารวมนะคะป้านาจะไม่เอาเปรียบของคนที่มาขายค่ะจะชัดเจนและจะตรงกับราคาที่ป้านาบอกเป๊ะทุกอย่างนะคะชำรุดก็ไม่รับนะคะบอกเลยชำรุดไม่รับ รับรับที่ขายต่อได้อะค่ะขายต่อไม่ได้ไม่รับค่ะเริ่มต้นนะคะมาเหรียญแรกเริ่มต้น เหรียญ ครุฑ ตรงนะคะแบบนี้เรียกว่าครุฑตรงพศสองห้าสองห้าที่เหรียญนะเขาระบุสองห้าสองห้าเห็นไหมคะ ที่เหรียญเนี่ยระบุสองห้าสองห้าแต่จำนวนผลิตจริงอ่ะ จะมีห้าพศจะดูที่นกวายุพักตรงนี้ค่ะห้าพศจะมีสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าเหรียญที่หายากสุดมีราคาก็สองห้าสองหกสองเจ็ดค่ะสองแปดสองเก้าก็ปกติ นะคะผลิตเยอะ นะคะป้านารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะครุฑครุฑตรงนะคะเหรียญละยี่สิบบาท อันนี้จะเป็นเหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ด ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะครุฑ ครุฑพศสองห้าหนึ่งเจ็ดครุฑเหรียญนี้นะคะมีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะมีความเชื่อนะคะมีความเอ่อ หลายประการน่ะที่ที่ความเชื่อนะคะ จะเป็นคุณแก่ผู้ พกพา กับเจ้าของนะคะจะเป็นครุฑที่ นำคุณไปนำคุณมาให้อ่ะสายมูอ่ะจะชอบป้านาก็ชอบ พกติดตัวไปไหนมาไหนเดินทางคลาดแคล้วปลอดภัยอ่าอันนี้มาเหรียญครุฑเหมือนกันค่ะอันนี้จะเป็นครุฑเฉียงครุฑเฉียงจะมีสองพศสองสองและสองศูนย์อันนี้ที่ส่งมาอ่านเนี่ยสองสองสองศูนย์ ครุฑเฉียงพศสองห้าสองสองและสองห้าสองศูนย์รับซื้อเหรียญละสิบบาทค่ะเหรียญครุฑเฉียงนะคะสองห้าสองสองและสองศูนย์รับซื้อในราคาเดียวกันเหรียญละสิบบาท ตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยห้ารับซื้อเหรียญละสี่บาท เหรียญห้าสิบสตางค์สองพันห้าร้อย หาเหรียญห้าสิบสตางค์สองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละ หนึ่งบาท ยี่สิบห้าสตางค์สองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทอันนี้มาเนี่ยโอเคไหมก็ได้ร้อยร้อยเจ็ดสิบหกบาท ร้อยเจ็ดสิบหกบาทที่ห้าสิบห้าบาทแท้ก็เกือบสอง เออสองร้อยกว่าละเห็นไหมคะถ้าเก็บไว้ไม่ได้ใช้อะไรก็ส่งมาขายได้ค่ะป้านารับซื้อนะ หรือว่าถ้าจะเก็บไว้เป็นเงินออมก็ได้ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ สองห้าสามหนึ่ง เหรียญหนึ่งบาท เออเหรียญห้าบาทค่ะ ขออภัย เหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีสองห้าสามหนึ่งค่ะ ค่ะ จากจังหวัดสงขลานะคะ ส่งเข้ามาขอบคุณที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายค่ะ มีหกรายการเขาแจ้งมาเรียบร้อยเลยเห็นไหมคนเรียบร้อยก็ทำมาดูสิหกรายการหนึ่งเหรียญทองแดง รวมสิบห้าเหรียญอ๋อเนี่ยตังรูทองแดงสิบห้าเหรียญถูกต้อง พลังแผ่นดินสองโอเคถูกต้องขอบคุณมากเลย ช้างนั่งแท่นหนึ่งช้างนั่งแท่นอยู่ไหนเนาะช้างนั่งแท่น อ๋อช้างบนแท่น ช้างยืนบนแท่น ช้างยืนบนเหรียญรัชกาลที่เจ็ดอยู่นี่อยู่นี่ ช้างยืนบนแท่นเหรียญเหรียญสลึงรัชกาลที่เจ็ด ช้างนั่งแท่นอ๋อยี่สิบห้าสตางค์ ค่ะยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่เจ็ดช้าง ช้างเผือกค่ะช้างเผือกยืนบนแท่นเรียกช้างนั่งแท่นนะคะ เหรียญในรัชกาลที่เจ็ดจะมีรัชกาลที่เจ็ดเขาจะผลิตเหรียญน้อยค่ะจะมีแค่สองชนิดราคาเท่านั้น ราคา ยี่สิบห้าสตางค์และห้าสิบสตางค์มีเท่านี้จริงๆค่ะ คือพระองค์ท่าน ทรง ครองสิริราชสมบัติเป็นเวลาไม่นาน เหรียญจึงออกมาน้อย หายากค่ะเหรียญน้อยหายากจริงๆค่ะเหรียญรัชกาลที่เจ็ดและจะมีเพียงสองชนิดราคาจริงๆค่ะยี่สิบห้าสตางค์และห้าสิบสตางค์เท่านั้นนะคะเหรียญนี้ไปได้รับซื้อเหรียญละสองร้อยบาทค่ะยี่สิบห้าสตางค์นะคะรับซื้อสองร้อยบาท ค่ะแต่ห้าสิบสตางค์ก็ว่ากันไปตามสภาพอ่าช้างอยู่บนแท่นปุ๊บแล้วก็มี อ๋อ World Bank ค่ะ World Bank ร้อย เหรียญละร้อยสิบบาทเนี่ยค่ะเหรียญ World Bank หนึ่งเหรียญแล้วก็ พระสยามเทวาธิราชสี่เหรียญค่ะตามนี้เลยครบถูกต้องเนี่ยค่ะ เขียนรายการมาเสร็จเรียบร้อยป้านาก็ลงเงินอย่างเดียวเลย มาไกลนะคะจากสงขลาไม่รู้ว่าน้ำเป็นยังไงบ้างตอนนี้ฝนฝนฝนฟ้าเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้อันนี้จริงๆเขาใส่ตลับมาแบบนี้ค่ะ World Bank แต่ป้านากะว่าป้านาคิดว่านะคะ เดี๋ยวเอา World Bank ออกแล้วเอาเอาเหรียญนี่ใส่ จะดีกว่าเพราะว่าเหรียญ เหรียญ World Bank เขาเป็นนิกเกิลธรรมดาเหรียญนี้เขาเป็นเหรียญเงิน เนี่ยค่ะอันนี้เขาเป็นเหรียญเงิน หน้าเหรียญแปดร้อยนี่เนาะมีคุณค่าเพิ่มเพิ่มคุณค่ามาเลยแล้วเดี๋ยวเอา ใบเซอร์ใส่ไปด้วยเนี่ย อันนี้เขามีใบ cer เขาเขามีรายละเอียดใบ cer นี่หมายถึงรายละเอียดของเหรียญนะคะนี่เห็นไหมคะเขาจะบอกเลยจำหน่ายแปดร้อยบาท จำนวนผลิต จำนวนผลิตเก้าพัน เก้าหมื่นโอ้โหเห็นไหมจำนวนผลิตเก้าหมื่นแปดพันเหรียญเนี่ยเหรียญพวกนี้เยอะจริงๆเก้าหมื่นเหรียญเงินด้วยเนาะเก้าหมื่นเหรียญนี่ถือว่าเยอะมาก ชนิดราคาแปดร้อยบาทเนื้อโลหะเงินโอ้เก้าสิบเก้าเงินดีค่ะ น้ำหนักยี่สิบสองกรัมยี่สิบสองกรัมสิบห้าบวก เจ็ดอ๋อ เอ่อ หนึ่งบาทสลึงโดยประมาณเอ้ยหนึ่งบาทสองหนึ่งบาทสองหลึง หนึ่งบาทสองหลึงโดยประมาณน้ำหนักนะคะหนึ่งบาทสิบห้ากรัมสิบห้ากรัมก็บวกอีกเจ็ดนะประมาณนั้นประมาณหนึ่งบาทสองหลึงเส้นผ่าศูนย์กลางสามสิบห้ามม จำนวนผลิตเห็นไหมเก้าหมื่นแปดพันเหรียญโอ้โหเยอะเนาะ เนี่ยค่ะอ่าเนี่ยเหรียญทุกเหรียญนะคะถ้ามีใบ cer แบบนี้เนี่ยเนี่ยจะมีที่มาที่ไปจะมีคุณค่าของเหรียญเพิ่มเพิ่มมูลค่าของเหรียญนะคะถ้ามีใบ cer ค่ะโอเคค่ะ